เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่เล่นตัวเกม AFK Journey มาเป็นระยะเวลาทั้งหมด 20 วันสำหรับหลายๆคนที่ไปต่อไม่ไหวเดินด่านไม่ได้นะครับในวันนี้เราจะมาพูดถึงการวางลำดับการปั้นตัวละครกันหน่อยละกันว่าเราควรปั้นตัวละครตัวไหนเป็นตัวแรกๆและควรปลดอาวุธอัพไปเท่าไหร่ดีที่จะทำให้ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยเก่งมากๆจะมีวิธีอะไรกันบ้างและจะทำได้ด้วยวิธีอะไรถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงลำดับการปั้นตัวละครที่โคตรดีตีแรงและก็แบกเราได้สบายไปในเกม AFK นะว่าเราจะสุ่มและปั้นตัวละครตัวอะไรเป็นตัวต้นๆแล้วก็ปลดอาวุธตัวไหนกันดีนะครับหลังจากที่เราเล่นมาเนี่ยผมได้พบเจอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเดี๋ยวเรามาแชร์กับเพื่อนๆใน part นี้เนาะอันดับแรกครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงลำดับการปั้นตัวละครกันหน่อยละกันครับสำหรับลำดับการปั้นตัวละครครับเราจะแบ่งออกเป็น3สายหลักๆเลยนั่นคือในส่วนของสาย DPS หรือว่า damage ครับ damage ในที่นี้ไม่ว่าจะเป็น damage เดี่ยวหรือว่า damage หมู่ต้องเป็น damage ที่เราจะต้องใช้งานหลักๆครับการตีเดี่ยวแรงๆหรือว่าตีหมู่แรงๆเนี่ยตัวอะไรที่เราจะใช้ก็สามารถเอาตัวนั้นได้เลยแล้วแต่ว่าเพื่อนๆมีตัวอะไรเนาะแต่ถ้าจะให้พูดถึงตัวที่ปั้นง่ายในช่วงนี้นะครับได้มาบ่อยๆแล้วก็มีตู้ของเขาด้วยเฉพาะเลยนะก็คือในส่วนของตัวละครลิลลี่เมย์ลิลลี่เมย์ครับในช่วงนี้ครับมีกิจกรรมในส่วนของ Pick Up เขาอยู่เนาะการที่เราจะสามารถปั้นตัวละครลิลลี่เมย์เนี่ยให้ขึ้นในส่วนของระดับเลิศนะครับหรือลำดับตำนาน plus เนี่ยก็สามารถปั้นได้แล้วก็ปั้นได้ไวที่สุดและที่สำคัญครับสำหรับใครที่สุ่มแล้วยังไม่ได้ตัวละครลิลลี่เมย์หรือจำนวนโอกาสได้รับหมดไปนะครับเพื่อนๆจะต้องทำการปั้นตัวละครอื่นให้ระดับเท่ากับตัวละครลิลลี่เมย์ก่อนครับเพื่อเพิ่มในส่วนของโอกาสได้รับในกรณีที่เป็นสายฟรีครับสุ่มแค่ประมาณ5ตัวละครนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีแจกฟรีอีก1ตัวละครก็จะเป็น6ตัวละครพอดีเราก็จะสามารถปั้นขึ้นในส่วนของตำนาน plus ได้นะครับแล้วก็ใช้เศษเพื่อขึ้นในส่วนของระดับเลิศเลยนั่นเองและเวลาเราได้ส่วนของตัวละครลิลลี่เมย์แล้วครับให้ทำการตีบวกอาวุธนะครับให้เป็นบวก10นะครับขั้นต่ำบวก10นะครับเพราะว่าเวลาเราตีบวกอาวุธครับแต่ละขั้นที่จะมีผลที่แตกต่างกันเลยก็คือจะเป็นขั้น5 10 แล้วก็ 15 แต่ละขั้นในลำดับนี้ครับมันจะปลดล็อกในส่วนของ skill และความสามารถส่วนขั้นอื่นๆนะครับนอกเหนือจากนี้มันจะเป็นในส่วนของการเพิ่ม status ตัวละครไม่ว่าจะเป็นพวก SP Attack Def Critical แล้วก็ว่องไวนะครับมันจะแตกต่างแค่ตรงนี้แต่ถ้าจะฉีกจริงๆครับก็ช่วงประมาณบวก5 10 แล้วก็ 15 นั่นเองแต่ส่วนของตัวละครลิลลี่เมย์ครับเราจะตีบวกแค่10 ก็พอแล้วนะครับสำหรับการตีบวก 15 เราจะเอาไปลงกับตัวอื่นแทนเพราะว่าแค่บวก 10 น้องก็โกงมากๆตอนนี้ครับผมตีบวกตัวละครลิลลี่เมย์นะครับมาเป็นบวก7เนาะแล้วก็ถ้าผมปลดในส่วนของบวก10ได้ครับจะทำให้เธอนะครับสามารถโจมตีเพิ่มเติมได้อีก2ครั้งที่เธอปล่อยระบำพายุออกไปนะครับโอ้โห บอกเลยว่าโคตรแรงนะฮะตีบอสแบบกระจุยกระจายสำหรับใครที่บวก 10 แล้วจะรู้ดีนะครับว่ามันแรงขนาดไหนเนาะอย่างต่อมาครับในส่วนของตัวละครประเภทของการตีหมู่ ซึ่งตีหมู่ในที่นี้ครับก็จะเป็นตัวละครที่หลายๆคนนิยมใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟอร์เบลหรือว่าเซเซียทั้งสองตัวละครครับเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ค่อนข้างดีครับเพราะว่ามันอยู่คนละสายเนาะเซเซียจะเป็นในส่วนของสายธนูส่วนฟอร์เบลจะอยู่ในสายของนักรบนะครับทั้งสองตัวละครเป็นตัวละครที่ summon monster ขึ้นมาโจมตีแทนเรานะครับแล้วก็ช่วยให้เราผ่านด่านได้ง่ายเพราะว่าบางครั้งเนี่ยจำนวนทีมของเราครับมันไม่เพียงพอต่อการเคลียร์ damage เนาะแล้วก็บางทีเราไม่สามารถล้วงแนวหลังของศัตรูได้ การที่เราสามารถ summon ไว้นะครับแล้วก็ไปโจมตีแนวหลังเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างได้เปรียบมากๆครับแล้วก็ในกรณีที่เราสามารถปลดในส่วนของระดับอาวุธเขาได้นะครับก็จะค่อนข้างจะเก่งเป็นพิเศษครับทั้งสองตัวละครนี้ถ้าปลดอาวุธได้ก็จะเก่งเนาะส่วนในการอัพอาวุธนะครับเท่าที่ผมลองมาครับรู้สึกว่าผมพลาดในส่วนนี้คือว่าผมเอาไปลงในส่วนของตัวละครเซเซียเยอะจนเกินไปสำหรับตัวละครเซเซียกับฟอร์เบลครับตีบวกแค่ประมาณ 5 ก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะเท่าที่ผมดูนะครับถ้าผมตีบวก 10 เนี่ยจะเพิ่ม damage ที่ได้รับแก่เป้าหมายที่ถูกพัวพันต่อวินาทีเป็น 70 นะครับมันเพิ่มมาประมาณ 10%นะครับจาก 60 ผมก็เลยคิดว่าผมพลาดในส่วนนี้ไปแต่ถ้าใครแบบไม่อยากพลาดก็อัพประมาณบวก 5 ก็พอเนาะแล้วก็เอาค่าตีบวกนะครับไปลงกับตัวละครตัวอื่นดีกว่านะครับถ้าจะให้เทียบทั้ง2ตัวนะครับพวกตัวนี้ก็เป็นตัวที่ได้ใช้เริ่มต้นหลังๆก็จะไม่ค่อยได้ใช้แล้วจะเป็นตัวละครประเภทอื่นนะครับบางทีอาจจะเป็นตัวพวกเอรอนนะครับที่เราอาจจะปั้นปลดอาวุธได้ในอนาคตนะครับมีกิจกรรมแจกหรือว่ามีตู้ pick up ของเขามาอาจจะปั้นในตอนนั้นได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประเภทในส่วนของ damage นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่เป็นในส่วนของระดับ rank A นะครับพวกระดับ rank A ที่นิยมใช้นะฮะก็จะมีหลักๆเลยตัวนี้นะครับนั่นก็คือ OD OD เป็นตัวที่ได้ใช้หลายสถานการณ์มากๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเอาไป PVP นะครับเอาไปตีบอสนะฮะแล้วก็เอามาไต่ด่าน OD เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ควรปลดอย่างมากแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าการที่เราจะเอาในส่วนของระดับ A เนี่ยปลดในส่วนของระดับเทพนิยาย plus เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรเพราะว่าปริมาณการใช้ในส่วนของเศษระดับ A เนี่ยมันใช้เยอะมากๆตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เราควรจะตีบวกให้ถึงขั้น 15 เลยนะเว้ยสำหรับ OD เพราะว่าเป็นตัวที่ตีได้โคตรแรงและในอนาคตครับตัวเกมเนี่ยจะมีระบบในการโยกย้ายค่าตีบวกนะครับสำหรับตัวละครอื่นๆที่เพื่อนๆแบบปลดในส่วนของเทพนิยาย plus แล้วนะครับอยากจะย้ายค่าตีบวกก็สามารถย้ายได้แล้วก็อัพ standard เป็นประมาณบวก 5 ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับตัวละครทุกตัวภายในทีมเนาะถ้าไม่ได้ตัวที่เราจะใช้งานจริงๆหรือว่าเก่งจริงๆอ่ะบวกแค่ 5 แล้วก็เวลาเราจะใช้ตัวใหม่ๆเนี่ยเราก็สามารถย้ายค่าตีบวกได้ ซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างง่าย แล้วก็ตัวเกมเอื้อให้เราเยอะพอสมควรเลยนะครับลำดับต่อมาครับก็เป็นตัวละครประเภทในส่วนของ support ในที่นี้ครับไม่ว่าจะเป็น sup heal หรือว่า sup damage นะครับเป็นตัวละครที่ควรอัพเป็นอย่างยิ่งนะครับนอกจากตัว damage ที่จะแบกเราในช่วงต้นนะครับแล้วก็แบกเราไปตลอดรอดฝั่งจน end game แล้วนะครับตัว support เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมให้ตัวละคร damage ของเราเนี่ยทำ damage ได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับตัวละคร support ที่ได้รับความนิยมและมีประโยชน์มากๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ rank S และก็ rank A ผมขอพูดในส่วนของ rank S กันหน่อยละกันครับสำหรับ rank S นะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวละคร Smoky สำหรับใครที่เล่นมาแล้ว 10 10-15 วันแล้วยังไม่มีตัวละครสโมกี้รออีกไม่กี่วันครับเดี๋ยวร้านค้าเนี่ยจะทำการ reset แล้วเราค่อยเอาในส่วนของเหรียญ arena นะครับไปทำการแลกตัวสโมกี้ในร้านค้าได้นะครับมันจะมีตัวให้เขาแลกนะครับแล้วเราก็เอาตัวน้องมาก่อนสำหรับตัวสโมกี้นะครับตัวเริ่มต้นก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับเวลาเขาปล่อยกลิ่นหอมเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูได้ครับแล้วก็ buff ความเร็วในการโจมตีจะทำให้เราสามารถตีได้ไวขึ้นนะครับบางทีการรีด damage เนี่ยถ้ารีดได้ไวแล้วก็มีโอกาสจบด่านนั้นได้ไวและที่สำคัญตัวเขานะครับถ้าสามารถปลดอาวุธได้นะครับอัตราการเติบโตหรือว่าการผ่านด่านของเราเนี่ยก็จะไวในส่วนนี้ครับการที่เราได้มาครั้งแรกครับมันอาจจะยากแต่ถ้าเราได้มาแล้วครับครั้งต่อไปมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับจะรู้สึกว่ามันจะง่ายจริงๆนะแล้วก็ในส่วนของโรแวนนะครับโรแวนก็เช่นเดียวกันครับหลังๆก็จะเริ่มได้ใช้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ arena ในส่วนของการตีบอสอะไรประมาณนี้ก็จะได้ใช้เนาะแล้วก็การไต่ในเรื่องในส่วนของ stage ที่สูงขึ้นครับโรแวนได้ใช้ในส่วนของการเพิ่มความ heal อะไรเงี้ยตัวนี้ก็ได้ใช้นะครับตัวนี้ก็ใช้เหมือนกันครับในส่วนของเฮวินนะครับเฮวินก็ได้ใช้นะครับความสามารถเขาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์การฟื้นฟูเป็นหลักเนาะแล้วก็จะฟื้นฟูให้กับพันธมิตรที่อ่อนแอที่สุดครับเป็นตัว heal จ๋าๆเลยครับเน้น heal เลือดแต่ถ้าใครอยากจะหาตัว sup ที่มันเก่งๆ อีกตัวละครหนึ่งนะครับแต่เงื่อนไขการปั้นมันต้องปลดอาวุธนะครับก็จะแนะนำเป็นในส่วนของตัวละครมิโคล่านะครับตัวละครมิโคล่าเป็นตัวละคร heal support ที่ดีมากๆครับแต่เงื่อนไขคือว่าคุณจะต้องยกระดับในส่วนของเทพนิยาย plus ให้ได้ก่อน ตัวน้องจะเอามาเล่น combo กับสโมกี้ได้โกงมากๆและตอนนี้ตัวน้องมาอยู่ในรูปแบบของการ pick up สำหรับการ pick up เนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะสามารถปั้นตัวน้องได้ไวถ้าใครไม่โดนการันตีบ่อยๆนะสำหรับใครที่แบบเอ้ยสุ่มแบบออกก่อนการันตีหรือว่าออก roll หนึ่งออก2ตัว3ตัวเนี่ยถือว่าคุณโคตรโชคดี แต่ถ้าคุณโดนการันตีบ่อยๆก็สะสมไว้สักเล็กๆน้อยๆครับปั้นไปเรื่อยๆนะครับแต่บอกได้เลยว่าถ้าปลดอาวุธได้ตัวน้อง combo กับสโมกี้โกงมากๆครับสำหรับตัวละครมิโคล่านั่นเองอันนี้ก็จะเป็นตัว sup เทพๆเนาะส่วน rank A นะครับเป็น sup เทพๆก็มีหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโคโค่เอามาลด damage นะครับเดเมียนเอามา heal ใน arena นะครับ summon heal ตัวน้องเขาจะเป็นแบบตัวที่สามารถ summon แล้วก็มอนจะตีตัวลูกน้องแทนตัวเขาเองนะอันนี้ก็เก่งเหมือนกันนะได้ใช้งานจริงๆในส่วนของการลง arena นะครับ rank A ก็มีหลายตัวละครนะครับแต่หลักๆก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับนั่นก็คือ tank tank ในที่นี้ครับเป็นตัวที่สามารถยืนรับ damage ให้กับเพื่อนยั่วยุศัตรูนะครับจ่ายโล่ให้เพื่อนร่วมทีมและเป็นอมตะในการต่อสู้สำหรับตัวแทงครับมีหลากหลาย rank มากๆเลย แต่ถ้าพูดถึงตัวละครแทงที่ได้รับความนิยมนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวละครทอรานนะครับทอรานนะครับเป็นแทงที่ได้รับความนิยมมากๆ และที่สำคัญครับเล่นได้หลายบทบาทไม่ว่าจะเป็นการลง arena ตีบอสหรือแม้กระทั่ง PVE ก็ตามครับตัวนี้จัดว่าเป็นตัวที่โคตรแบกจริงๆนะแล้วก็เป็นลำดับตัวที่ 6นะครับในการปลดอาวุธนะครับไอ้ตัวนี้ก็ควรตีประมาณสักบวก10นะครับในการปลดอาวุธของเขานะสำหรับใครที่สามารถตีบวกได้นะครับตัวนี้ค่อนข้างเก่งแล้วก็เป็นอมตะในการลงนะครับก็คือสามารถฟื้นคืนเลือด SP ของเขาได้นะฮะอันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้เนาะและนอกจากทอรานแล้วนะครับก็ยังมีอีกตัวหนึ่งครับที่จะเป็นเรียกว่าแทงก็ไม่ได้แทง 100% ครับสำหรับตัวในส่วนของบรูทัสนะครับเป็นอยู่ในสายของนักรบแต่ที่ความสามารถของเขาคือเวลาเขาโจมตีครับเขาจะสามารถลดป้องกันของฝั่งตรงข้ามได้ครับไม่ว่าจะเป็นป้องกันเวทแล้วก็ป้องกันกายภาพและที่สำคัญตัวเขาเนี่ยจะเป็นอมตะประมาณ5วิในกรณีที่เขาโจมตีถึงตายแต่เขาจะไม่ตายตอนนี้ก็สามารถยื้อได้แล้วก็เอามาเล่น combo กับตัวทำ damage สายกายภาพได้ค่อนข้างดีนะเพราะว่ามันจะเป็นการ ลดป้องกันสายกายภาพสำหรับ monster ที่โดนเขาโจมตีนั่นเองนะครับก็เป็นอีกแท้งหนึ่งก็ที่สามารถใช้งานได้ นอกจากนี้ครับก็ยังมีในส่วนของแท้ง A นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวละครแอนทันดานะครับแอนทันดาเนี่ยสามารถเพิ่มโล่ให้กับสมาชิกแถวหน้าที่อยู่กับเขาได้นะครับก็สามารถ buff โล่ให้แล้วก็เขามี buff ถึกของเขาอยู่แล้วนะครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ ใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆครับอันนี้ก็จะเป็นลำดับการปั้นตัวละครจริงๆแล้วมันมีระดับ A แล้วก็ S บางตัวที่เราสามารถเอามา adapt ไปใช้ก่อนก็ได้นะบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้อง fix ที่จะต้องมีตัวละครเหล่านี้เสมอไปแต่ถ้ามีได้ก็จะยิ่งดีมากๆก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถผ่านด่านผ่านอะไรได้โคตรง่ายนะครับเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนของลำดับการปลดอาวุธอย่างที่บอกไปครับควรไล่ลำดับจากของสาย DPS ไปก่อนนะแล้วก็ค่อยมันลงมา sup แล้วก็ลงมาแทงหลักๆแล้วนะครับถ้าตัวไหนที่ไม่ได้ใช้หรือว่าใช้น้อยตีแค่บวก5ตัวไหนที่ตีบวก15แล้วเก่งก็ปั้นไปเลยสุดๆเลยแล้วก็ตัวไหนที่ได้ใช้ระดับกลางไม่ว่าจะเป็นการตีบอสหรือเอาไป PVP นะก็ปั้นแค่บวก10ก็เพียงพอแล้วนะครับผม แล้วก็ในส่วนของแสงมืดนะครับเก่งทุกตัวอยู่แล้วแต่จะบอกว่าการปั้นแสงมืดครับสำหรับสายฟรีเนาะการได้ตัวละครซ้ำๆเนี่ยมันก็จะทำให้เก่งแต่การที่เราจะปั้นตัวละครซ้ำๆเนี่ยให้ระดับมันสูงให้ระดับมันสูงจนกระทั่งเนี่ยเราสามารถปลดอาวุธได้เนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานผมก็เลยมองว่าเราควรมีตัวละครหลากหลายตัวละครก่อนนะเอามาใช้งานบางด่านไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไรโอเนลไรเนียสกาลิต้าอะไรประมาณนี้ก็จะสามารถใช้งานได้บางสถานการณ์เอามาใช้ก่อนในช่วงเริ่มต้นแล้วพอเราได้มาแล้วครับเราค่อยมาโฟกัสในการปั้นตัวละครเหล่านั้นซ้ำๆทีหลังก็ได้ครับซึ่งสายฟรีมันจะแตกต่างกับสายเติมที่เราสามารถเติมยัดเติมสุ่มอะไรได้เนาะเราก็เน้นหลายๆตัวไปก่อนนะตอนนี้เราก็ login ครบ20วันแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้ตัวละครอะไรเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันหน่อยละกันครับอันนี้จะเป็นแสงมืด โอ้อันนี้น่าจะการันตีไดโอเนลไปเนี่ยคิดว่าจะได้สกาลิต้าไม่เป็นไรก็ได้เป็นแสงมืดในตัวละครหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปแลกจากร้านค้าอารีนาได้นะทุกคนอันนี้ก็เป็นท่าแสงนะครับสายธนูก็เอาง่ายๆเอาไปเล่น PVP ได้ แล้วก็วันที่40ก็จะมีแจกเดี๋ยวในอนาคตอ่ะมันจะมีแจกแสงมืดอีกเยอะนะครับตัวเกมมีแจกเยอะแล้วก็ตอนนี้ครับตัวเกมเริ่มแจกกิจกรรมเตรียมพร้อมกับบอสตัวใหม่แล้วนะครับเป็นแพ็คช่วยเหลือเนาะ 1/7 นะครับที่จะแจกของมาเรื่อยๆซึ่งในส่วนนี้แบบโคตรดีถ้าใครแบบว่ายังไม่ได้รับนะครับก็อย่าลืมไปรับในส่วนนี้กันด้วยนะครับไหนๆก็ไหนๆละสักหน่อยละกันสำหรับร้านค้าคุณนาง นี่ไปครับซื้อตั๋วเพิ่มมี5ใบนะครับโอ้โห 1,350 ปุ๊บ มาไหมสักหน่อยสักหน่อยเติบโตไหมวันนี้ ดองเพชรก็ได้ครับหรือว่าจะสุ่มเรื่อยๆก็ได้เหมือนกันครับโอเคสีม่วงม่วงเลย เกอา ได้ใช้อยู่บางตัว ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่อยากปั้นก็อย่าลืมปั้นให้ปลดอาวุธนะตอนนี้ตู้น้องนะครับเหลืออีกประมาณ9วันแล้วนะครับสำหรับตัวละครลิลลี่เมย์นะครับผม โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับแล้วเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ